มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่ ทำไมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไปดูเลยเอ้ย
อะไรปะ
เอ้ยน้องมาเรื่องอะไรครับ มาจากเรื่องอะไรครับเนี่ย
จับกังไง
จับกังแต่งตัวมันจะจับกังมันจะนี่จับกังมันต้องนี่น้องดูนี่ดูพี่เขาแต่งนี่เห็นไหม เรื่องจับกังนะครับ นี่บิ๊กเอ็ม
ครับผม
จำได้นี่บิ๊กซี
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไรหนูอะพูดใส่ไมค์สิ
ชื่อแจมค่ะปณิชดา
น้องแจมน้องแจมน้องแจมน้อง
โหนครับ
น้องโหนอ๋อมีนี่มีแฟนคลับ
ใช่ครับ
เต็มเลย
หนูล่ะ
ฝนปริตา
น้องฝนน้องฝนเอาแบ่งไมค์กัน
หมูพุษนะครับ หมูพุษนะครับ
หมู
น้องติ๊ดครับผม
ติ๊ด แล้วหนูอ่ะ
ดีแอร์พอลิสาค่ะ
จำได้คนเดียวเลยดีแอร์
ดีแอร์
ดีแอร์ดีแอร์ดีแอร์หมู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้ติ๊ดครับติ๊ดครับ
ห
อันนี้หมูครับ
หมูฝนฝน
โหน
โหนครับ
จำไม่ได้ละ
แจม
แจม
ป๋าไปท่องที่บ้านดีกว่า
ใช่เพราะว่าแต่ว่าทุกคนอื่นคงจำได้แหละนี่เป็นนักแสดงน้องๆจากจับกัง
ครับ
ใช่ไหม
วันนี้มาบวงสรวง
วันนี้มีบวงสรวงตอน 10 โมงแต่ว่าทางรายการเราก็ฉกฉวยตัวมาก่อนนะเพราะว่าน้องๆเขาว่างแต่งตัวเสร็จแล้วพอดีมาแต่ตี 5ครับเขียนคิ้วแต่ว่าคนนี้เขียนคิ้ว
คิ้วเข้มอยู่แล้ว คิ้วเข้มอยู่แล้ว
นี่ใหม่สดเลยเหรอ
ไม่สดเลยแต่ว่าหนวดเขาหายไปแล้วนะเห็นไหมเขาเปลี่ยนจากเรื่องคีตะโลกาแล้วนะบิ๊กเอ็มเนี่ย
ใช่ครับเรื่องนี้มาเป็นพระเอกก็ต้องให้มัน
อ๋อเอาเรื่องนี้เป็นพระเอกเหรออ๋อแต่ก่อนเล่นตัวร้าย
ครับ เป็นโจรครับ
ใช่ไหมเล่นเป็นตัวร้ายบอกเป็นโจร
นี่ป๋าเขามีฉายานะดาวร้ายหน้าหล่อนะคนเนี้ยนี่เขาบอกอะไรนะจอมโจรหน้าหวาน
จริงๆมี
อย่าว่า
มีเยอะกว่านั้นอีกครับ
อย่าเรียกว่าจอมโจรหน้าหวานเพราะว่าเฉพาะเสียงก็
เสียงก็หล่อมาก
เสียงเนี่ยไม่ทราบว่าเส้นเสียงเนี่ยได้ไปผ่ามาหรือว่าไงดู
อ๋อเปล่าเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อ
ฮะ
เกิดมาโอ้โหคลอดมาอ้วเป็นแต่เกิดอ่ะหมอตกจะวายตายเลยอย่างนี้แต่เกิดเหรอ
เปรียบเทียบความสูงนี่มันต่างกันมากเนอะ
เดี๋ยวน้องเหยียบตีนเนี่ย
ขอโทษครับ
อายุแต่ละเหยียบตีนซะแล้ว
บิ๊กเอ็มตัวเรื่องนี้เป็นไงบทบาทเป็นไงสำหรับเรื่องจับกังคะ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นพระเอกแสนดีนะครับจะแตกต่างจากเรื่องคีตาโลกาเลยใช่ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความอดทนมานะพยายามแล้วก็เหมือนกับว่าต้องการที่จะหาเงินมาช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับแล้วก็อยากเรียนจบด้วยอย่างเงี้ย ใช่เป็นตัวละครที่มีฝันใช่ครับ
บวงสรวงนี่พระเอกไหนนางเอกมี
นี่ไงข้างๆกันนะครับ
ป๋าคะ
น้องบิ๊กซีเนี่ยเอาน้องแจมโอ้จำชื่อหนูไม่ได้ทีเลย <laughs> น้องแจมจำยากไงแอร์จอมอแจม
ยากตรงไหนคะ
ป๋ามันยากตรงไหน
ส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยจำชื่อคนที่มีจอจาน
จริงๆชื่อแจม
แจมอ๋อน้องแจม
ไม่ใช่แล้ว
เป็นไงแล้วเราเขาไปจับกังแล้วเรา
เราเป็นลูกเจ้าของโรงสีค่ะ
นั่นไงนั่นไง
เราก็จะคอยกลั่นแกล้งเขาอยู่ตลอดเวลาก
ลั่นแกล้งเขาเช่นไงเช่นเนี่ยให้เขาแบกเพิ่มเนี่ย
เราก็จะแบบว่าใช้เขาไปวิ่งมั่งแล้วก็แบบว่าเอาน้ำสาดเขาบ้างเวลาเข้าฉากด้วยกันเนี่ย
กินยาถ่ายด้วย
นี่นางเอกหรือตัวร้ายเนี่ย
นั่นน่ะสิคะคือคนดูจะเกลียดตัวเพชรเพราะอย่างนี้นั่นแหละ
แกล้งมากกว่าแกล้ง
ใช่ค่ะจะแกล้งเขามากกว่า
โหนแสดงไปเลยโหน
ก็เป็นอีกหนึ่ง
คู่ไงแม่น้องแม่เอา
มาแต่เช้ามาแต่เช้า
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในละครเรื่องจับกังครับ
comedy
อีกคู่หนึ่ง
comedy
เอออีกคู่เหรอ
อีกคู่หนึ่ง
ใครจับคู่ใครเพิ่งเนี่ย
นี่ครับ
นี่ไอ้นั่น3 2 1
ไม่ไม่ใช่ครับป่าครับ
ส
สองคนพอ
สองคนแล้วเราไป
พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบชมพูนุชครับแต่ว่า
นี่รุ่นใหญ่นะคู่รุ่นใหญ่
คู่รุ่นใหญ่คู่รุ่นใหญ่
แต่เห็นบอกว่าหมูปกติจะเป็นบทแบบว่าแสนดีมาตลอดใช่ไหม
ใช่
เรื่องนี้เป็นร้ายเหรอ
เรื่องนี้ร้ายครับ
ร้ายจริงป่ะ
เรื่องนี้ร้ายจริงนี่พี่
ร้ายจริงหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อ
ตอนแรกอาจจะดูร้ายหมายถึงว่าแล้วตอนหลังดูดี
อ๋อไม่แน่ใจไงปกติ character ก็ไม่น่าใช่
มาเป็นเด็กที่มาจากบ้านนอกมาเข้าเมืองกรุงเพื่อที่จะแบบว่ามีชีวิตที่ดีกว่าแต่พอมาเมืองกรุงก็เกิดแบบความโลภอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้เปลี่ยนนิสัย
ผมจะสนิทกับเขาครับในเรื่องมากๆแล้วก็มาเจอ3คนแล้วก็สนิทกัน3คน
เดี๋ยวเล่นกันมาคนละกี่เรื่องเนี่ยเล่นกันมาคนละกี่เรื่อง
น้อยนี่หน้าใหม่หมดเลยนี่หน้าใหม่เยอะ
ใหม่ครับ
ไม่ได้เล่นละครมาก่อนเลยเหรอ
ครับผม
อาจารย์นี่มีคนนี้เลยมีใครสอนใครอะไรใดๆไหมมีติวกันไหมเวลาแสดง
ที่กองเขาก็จะมีพวกโค้ช acting แล้วก็
โค้ช acting อยู่ใช่ไหมอ๋อ
ดูแลเป็นพิเศษ
คลาสมีคลาสเปิดนะ
มีคลาสด้วยครับ
แต่ดิฉันได้ข่าวมานะคะว่ามีหนึ่งหนุ่มเนี่ยที่หน้าตาดีๆเนี่ยเขาชอบบทกระตุ้งกระติ้งที่สุดเลยนะ
ใครครับใคร
คนหนึ่งในนี้ค่ะ
ผมว่าเขาเป็นจริงๆฮะ
เขาเป็นจริงๆใช่ไหม
เขาเป็นจริงๆครับ
คนไหน
เฉลยมาเลยเหรอ
คน
ไหนทำไมฮะทำไมต้องเป็นผม
กระตุ้งกระติ้งตลอดอะไรก็ไม่รู้
ทำไมฮะ
ไม่เดี๋ยวคุณชอบบทกระตุ้งกระติ้งเหรอ
ไม่คือจริงๆแล้วไม่ได้กระตุ้งกระติ้งนะครับแต่ว่าบางคนชอบแบบเอ้ยทำไมชอบกระตุ้งอย่างนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะครับไม่ใช่เลย
ความจริงไม่กระตุ้งกระติ้งแต่เป็นจริงๆ
inner ใช่ไหม
inner เลย inner ใช่ไหมครับผมไอ inner มันเท่าไหร่แต่ว่ามันมีข่าวเมาส์อะไรสักอย่าง
ว่า
ฮะ
ข่าวเมาส์ว่าอะไรครับ
ในนี้มีคนเป็นเก้งกวางอะไร
นี่ไงบิ๊กเอ็มไงบิ๊กเอ็ม
บิ๊กเอ็มนี่เหรอ
มีข่าวเมาส์
เป็นกระเทยเหรอบิ๊กเอ็ม
ตัวร้ายหน้าหล่อ
โอ้ยไม่เอาแล้วบิ๊กเอ็ม
ยืนได้ครับยืนได้
ถึงว่าดิเมื่อกี้มันเฮ้ยมาแล้วจับตูดหลายครั้งมากเลย
ไม่กางเกงป๋าหย่อนเปล่า
เอาจริงเปล่าเหรอพี่เอ็มตกลงยังไงข่าวเขาบอกว่า
มันก็เป็นข่าวเมาส์กันทั่วไปครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกเพราะผมก็ชอบผู้หญิงนะครับ
อ๋อชอบผู้หญิง
คือชอบติดขนตาดังผู้หญิงไงอะไรเงี้ย
ตอนนี้พี่เกมมีแฟนนะครับพี่เกมมีแฟนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีครับโสดนะ
อ๋อโสดเอาอย่างนี้ให้นักแสดงฝากหน่อยดีกว่าสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ใคร
แทนใครก็ได้
ใคร
ฝนพูดบ้าง
หนูพูดได้ใช่ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
นี่กระเดือกนี่สั่งทำไม
ไม่ใช่ค่ะคือน้องก็ผอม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 
ไอ้กระเดือกแหลมมาก
มีจริง
ไอ้น้องกระเดือกแหลมมากเอากล้องเขาดับโอ้โห
เดี๋ยว
มีจริงมีจริง
โอ้โหคอนี่ถอนขนทุกวันนะ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ยตอนเข้าช่วงเราสามคนเหงาไปเขาบอกว่าขอแบบทั้งหมดเลยได้ไหม
เมาให้แซดเหรอ
เมาให้แซดอ่ะ
เมาให้แซดเหรอ
ใช่
เมาให้แซดพร้อมกัน1 2 3เมาให้แซด
แต่ทำท่านะเหมือนเมาให้แซดอย่างเงี้ย
พร้อมนะท่าอะไรก็ได้ท่าอะไรก็ได้พร้อมเนี่ยเฮ้ยเข้าใจป่ะเนี่ยเรา
เข้าใจครับ
วิญญาณเข้าร่างยัง
เข้าใจ
เข้าร่างกันนะพร้อม1 2 3
เมาให้แซด
ช่วงเมาให้แซ่บ
เคย100 โลมาแล้ว
นะนี่
มาคุยครับตกลงไม่ได้คุยกับน้อง
น้องฝนน้องฝน
น้องฝนเนี่ย
น้องฝนนี่กระเดือก
อย่าพูดเลยมากเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวกระเดือกมันจะโยกเห็นไหมเห็นไหมหัวเราะเป็นคนที่หัวเราะแปลกมากเลยไม่เป็นคนที่หัวเราะแปลกมากเลยนะครับคือปากอยู่นิ่งๆแต่กระเดือกคือเห็นไหมเนี่ยปาก
จริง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 
กระเดือกขยับขึ้นลง
จริงจริงจริง
คนจะสังเกตดูรู้อ๋อน้องเขาขำแล้ว
ลักษณะน้องเหมือนนกนะนกแก้วมาคอที่กินแล้วก็อย่างเงี้ย
บ้า
แซวซะน้องไม่กล้าพูดหมดแล้วเนี่ย
ไหนเอาคุยดิแสดงแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีค่ะ
กลายเป็นตอนนี้คนไม่ดูหน้าดูกระเดือกแทนแล้วนะ
ทำไมนะ
ค่ะอย่างตัวหมวยนะคะ จะรับบทที่ค่อนข้างแตกต่างจากหนูเพราะว่าแบบหมวยเขาจะเป็นคนที่แบบปีดปาร์ตเป็นสาวแบบกรุงเทพสาวตลาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ตลาดว่างั้น
ใช่ค่ะแล้วก็จะชอบพี่บิ๊กเอ็ม
อ๋อชอบคนนี้
ชอบพระเอก
แต่ผมมันไม่ชอบเขา
ไม่ชอบเขาชอบไอ้โหนแทน
ไม่ใช่
ชอบผู้ชายไง
ชอบแจมชอบลูกเจ้าของสี
ชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
น้องบิ๊กเอ็มเนี่ยนะครับป๋าเชื่อไหมว่าน้องบิ๊กเอ็มแต่ก่อนเนี่ยเชื่อว่าหุ่นก่อนกว่าจะหุ่นดีขนาดนี้เคยเป็น100 โลมาก่อน
จริงป่ะ
คือหุ่น
เคยน้ำหนัก100 โลมาก่อน
ใหญ่กว่าบวยๆนะ
เฮ้ยเคยอ้วนเหรอ
จริงจริงนี่ภาพดูภาพนี่
มีรูปไหม
ภาพยืนยันนี่เคยออกรายการกันปากภาพนี้
ด้านซ้ายค่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยนี่คุณเหรอบีเอ็ม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเนี่ยแล้วข้างขวาข้างขวาใครพี่ชอบ
อ๋อเป็นพี่สาว
ข้างขวาคือแจม
เดี๋ยวไอ้ข้างขวาแล้วมาเกาะน้องอย่างนี้เลยเหรอข้างหลังนี่
พี่สาวผมครับ
ถ่ายติดวิญญาณได้ไงหรือว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ชัตเตอร์ครับ
อ๋อเหรอ
ไซส์ต่างกันมากเลยนะ
เฮ้ยไซส์มันใหญ่มากเลยคุณทำไงมาผอมลงทำไงเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานไหมหรือว่า
เครียดครับก็วิ่งไปบนถนนแล้วก็รถชนแล้วผ่าตัดเอาเนื้อออกไปหมดเลย
แม่งสาธุจะบ้าแล้วบ้าบนทางเครียดไปบนทางด่วน
ไม่ใช่
แล้วรถชนผ่าตัดเอาเนื้อออกโอ้โห
เกือบเชื่อแล้วเกือบเชื่อแล้วเกือบเชื่อแล้ว
หน้าตาจริงจังมาก
อันนี้ลดยังไงลดยังไงลดยังไงคุมอาหารอะไรเลย
ทานข้าววันละมื้อครับ ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับตอนเที่ยงอะฮะ
เหรอ
ตอนเช้าก็กินเป็นพวกอาหารเสริมธรรมดา
แล้วตอนเย็นเนี่ยกินอาหารนก
ตอนเย็นกินผลไม้
อ๋อ
พี่บิ๊กเอ็มนี่เมื่อก่อนเขาบอกเขาทานข้าววันละจานครับ
นั่นเหรอ
จาน
จานเท่าไหร่อะ
โอเคมา
เอาใหม่5 4 3 2เขาทานข้าววันละจานฮะ
จานเดียวเหรอจานแค่เนี้ย
ครับผม
จานอะไรวะ
ครับ
อ้าว
แค่นี้นะ
ผมไม่เล่นผมแค่บอกวันละจาน
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เล่นอะโหนเฮ้ย
ทำไมต้องเล่นอะพี่
น่าตบบ้างจริง
ไอ้โหน
ต้องเล่นด้วยเหรอฮะ
โหนเดี๋ยวมันโดดถีบสองขา ปาดโท
อยู่ๆก็หักซะอย่างนั้น
ครูมหาเนี่ยเหรอใช่ครูมหาเหรอโอ้มีใครอยากรู้เรื่องอะไรของเขาอีกไหมฝากผลงานดีกว่าฝากผลงานเฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้ไอ้น้อง
ฝนน้องฝนน้องฝน
อ่ะฝนกระแจงก็ได้ช่วยกันฝากดีกว่า
ฝนกระเดือกเชิญครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องจับกังด้วยนะคะ ก็เป็นละครที่เราเต็มที่กันมาก ๆ เลย
เต็มที่
ใช่ค่ะ เพราะว่าทั้งเรียน acting แล้วก็ฝึกมุมกล้องอะไรกันด้วยเนาะค่ะ
หันมามองพี่พี่ไม่รู้
พี่หมูไม่มาเรียนเลยอ่ะ
นั่นน่ะเรื่องแรกของพวกหนูๆนะ
ใช่ค่ะ
งั้นน้องแจมเอาฝาก
คือพวกเราใหม่กันหมดค่ะ ก็อยากแบบให้ช่วยติดตามค่ะ แล้วก็ละครเรื่องนี้เนี่ยคือมันมีทั้งคติแง่คิดดีๆ เยอะเลยค่ะ แล้วก็มีทั้งฮาสนุก แล้วก็พี่เอ็มก็ร้องเพลงด้วยเนาะ
ใช่เป็น musical
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ติดตาม
musical ด้วย
ค่ะ
ดีเว้ยแบบ musical ด้วย
ดิสกับดีแอร์ครับฝากหน่อยครับ
ผมก็อยากจะฝากผลงานละครเรื่องจับกังนะครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากครับผมทั้งพี่ๆทีมงานด้วยใช่ไหมดีแอร์
คือพวกเราอะค่ะ ต้องบอกว่าเข้า
คุณครับไม่ต้องโอบกันก็ได้ครับไม่ต้องโอบก็ได้ครับ
เข้าเรียนคลาส acting คือใช้เวลามากเลยอะค่ะ แล้วก็พวกเราตั้งใจกันมาก ตั้งใจที่จะแบบเล่นเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงเรื่องนี้ด้วยนะคะ จับกังนะจ๊ะปรบมือ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเตรียมตัวเราพักโฆษณาเลยครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวกลับมากับคันปากครับ